ขอเชิญคุณปรินไมต่อครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้อีกหนึ่งกิจกรรมที่บอกว่าอยากจะพามาพูดคุยกับน้องๆที่มีความสามารถนะคะ เป็นน้องๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกับความภาคภูมิใจในผลงานของพวกเขาค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศของการสร้างสะพานเหล็กจำลองนะคะ ซึ่งพวกเขาก็ได้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ สวัสดีค่ะน้องๆทั้งสองท่านค่ะ อันนี้นี่เป็นสองคนในทีมงานทั้งหมดหกคนนะคะ อยากให้แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายพิชัยมีคุณครับ
ค่ะท่านหนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนางสาววรงพรรุ่งจำรัดค่ะ
ค่ะน้องพลอยกับน้องต่ายนะคะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆอยู่ทางด้านนู้นด้วยนะคะ
ครับผม
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือถ้วยพระราชทานที่น้องๆได้รับเป็นความภาคภูมิใจของในกลุ่มเอง แล้วก็สำหรับมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
ครับผม
ก็คือได้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กับรางวัลชนะเลิศการสร้างสะพานเหล็กจำลอง อันนี้เป็นโครงการของกิจกรรมนักศึกษาที่เรียนวิศวกรรมด้านโยธาใช่ไหมคะ
ครับผม
การประกวดสร้างสะพานเหล็กจำลองเนี่ยเขาประกวดกันมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะน้องต่ายค่ะกี่ปีแล้วคะที่มีการจัดประกวดมา
ครับ ครับ หก หกปีครับปีนี้เป็นปีที่หกครับ
ปีนี้เป็นปีที่หกทางมหาวิทยาลัยของเราเคยร่วมประกวดกี่ครั้งนะคะ
ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกน้องๆทุกคนในทีมทั้งหมด ห้าหก คนนี้มาครั้งแรกหมดเลย
ครับ
ค่ะกติกาการแข่งขันเขาแข่งกันยังไงคะสร้างสะพานเหล็กจำลองเนี่ยค่ะ
ก็คือว่ากติกานะครับจะมีอยู่หลายส่วนครับมีคะแนนความเร็วคะแนนความประหยัดประสิทธิภาพโครงสร้างแล้วก็ความต้านทานต่อการโก่งตัวครับรวมเป็นแล้วก็คะแนน present ครับ
อืม
รวมเป็นหนึ่งร้อยคะแนนครับ
หนึ่งร้อยคะแนนที่ผ่านมาเนี่ยมีเกือบสี่สิบสถาบันใช่ไหมคะสี่สิบทีมที่ส่งเข้าประกวด
ครับผม ครับผม ครับ
ทีมเราได้รางวัลชนะเลิศถามน้องพลอยเป็นหนึ่งในคนที่นำเสนอผลงานกับกรรมการใช่ไหมคะคิดว่าอะไรคือจุดเด่นของสะพานเหล็กจำลองของน้องที่ทำให้เราได้รับรางวัลนี้คะ
คือว่าสะพานเหล็กของเราสามารถตอบโจทย์ที่คณะกรรมการกำหนดมาให้ได้อย่างสมบูรณ์นะคะแบบตอบได้ทุกโจทย์นะคะก็เลยทำให้ได้คะแนนจากทุกส่วนทำให้คะแนนรวมกันและได้สูงอะค่ะ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เริ่มคิดโครงการนี้พอเราได้โจทย์มาโจทย์ก็คือให้สร้างสะพานเหล็กจำลอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะทำไมถึงออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้ได้ได้แรงบันดาลใจมาจากสะพานที่ไหนมาหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆแล้วเราออกแบบจาก โครงสร้างที่ดีที่สุดนะคะแบบเราศึกษาจากหลายๆโครงสร้างอะค่ะ
ค่ะ อืม
หลายๆรูปแบบเสร็จแล้วเราก็เลือกส่วนที่ดีที่สุดของแต่ละรูปแบบมารวมให้เป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ที่ไปศึกษาเป็นกรณีศึกษาเป็นตัวอย่างมาได้ศึกษาของที่ไหนมาบ้างคะ
คือศึกษาจากทฤษฎีในหนังสือค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้หลักการของโครงสร้างของวิศวกรรมโยธาแล้วก็
ครับผม ครับ
ออกแบบจินตนาการมาเป็นสะพานรูปแบบนี้
ครับ
อยากให้อธิบายโครงสร้างให้ฟังหน่อยค่ะน้องต่ายว่าเป็นยังไงบ้างทำไมถึงออกมาเป็นรูปแบบนี้แล้วก็จะมีข้อดียังไงบ้างคะ
ครับผมโครงสร้างของเรานะครับ
ค่ะ
ก็คือว่า ตอนแรกเขาโจทย์ก็คือว่ากำหนดว่าความยาว ห้า เมตรครับ ก็คือว่าทุกอย่างทุกชิ้นส่วนคือเราจะทำตามตามแบบทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มาลองคำนวณดูครับว่าชิ้นว่าไอ้สะพานนี้สามารถรับแรงได้หนึ่งตันหรือเปล่าครับ แล้วเราก็มาคำนวณแล้วก็เสริมเป็น
ค่ะ
ถ้าเกิดตัวนี้ก็คือเสริมเป็นคู่คู่คู่หมดครับ ตรงนี้เป็นเดี่ยวครับแล้วก็คิดวิธีการนะครับ
อืมค่ะ
ที่จะทำให้มันรับแรงได้หนึ่งตัน แล้วก็เกิดค่าความโก่งตัวน้อยที่สุดครับ
อ๋อค่ะตอนที่เราซ้อมกันมาคิดหลักการวางแผนออกแบบโครงสร้างกันมาคิดไหมคะว่าการลงแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะได้รางวัลชนะเลิศเลย
ครับ ไม่คิดเหมือนกันครับ
ตอนตอนนั้นไม่คิด
ครับอยากได้ประสบการณ์มากกว่าครับ
ค่ะมีเวลาเตรียมตัวประกอบศึกษาหาความรู้กันนานไหมคะ
ไม่นานครับ
ประมาณกี่วัน
สิบวันครับ
สิบวันเท่านั้นเอง
ครับผม
มีเวลาน้อยมากเป็นเพราะว่ากติกาที่เขาบอกมาก็บอกมาค่อนข้างกระชั้นด้วยให้แต่ละทีมเนี่ยมีมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อยใช่ไหมคะอย่างเหล็กที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือทางคณะกรรมการที่จัดงานเป็นคนเอามาให้
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ค่ะแล้วเราก็ศึกษาหาความรู้กันแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะคิดว่าถ้ามีเวลามากกว่านี้อยากจะพัฒนาอะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าอันนี้เป็นสะพานที่สมบูรณ์ดีแล้วน้องพลอย
น่าจะปรับชิ้นส่วนให้ลดน้ำหนักให้ได้มากกว่านี้ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ให้ค่าความโก่งตัวมันน้อยลงกว่านี้ค่ะเพื่อให้ปีหน้าเผื่อเราจะไปเอาถ้วยกลับคืนมาอีกค่ะ
อืม ค่ะอันนี้เตรียมตัวไว้อีกหนึ่งปีข้างหน้าเลยนะคะทีนี้ถามถึงตอนแข่งขันเห็นตัวอย่างของสะพานจากมหาวิทยาลัยอื่นก็คงจะมีความโดดเด่นแตกต่างกันไปแต่ทีมของเราเนี่ยพี่ทราบว่าตอนแข่งก็ให้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ สี่ชั่วโมงค่ะ
สี่ชั่วโมงแต่เราทำมันกี่ชั่วโมงคะ
ทำแค่ยี่สิบสี่นาทีค่ะ
ยี่สิบสี่นาทีใช้เวลาน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นเพราะเราเตรียมตัวกันมาแบบนั้นหรือเปล่า
น่าจะเกิดจากความตื่นเต้นด้วยค่ะพี่เพราะ
ค่ะ
ครั้งแรกด้วย
ว่ามี มีอีกสองทีมที่ทำได้เร็วมากๆเลยค่ะ
เร็วมากๆอืมค่ะ
ค่ะ แค่สิบเจ็ดนาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ก็เลย
โอ้โห
ความจริงตอนเราซ้อมไม่ถึงอะค่ะ ประมาณสามสิบนาที
ค่ะ
แล้วพอไปถึงตรงนั้นมันกดดันด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ก็เพื่อนๆก็ตื่นเต้นไงประกอบกันเร็วมากๆ
มากันเร็ว
ค่ะ
กลัวจะไม่ทันเวลา
ใช่
สุดท้ายนี่เสร็จก่อนเวลาเยอะมากทีนี้สะพานแบบนี้เนี่ยเป็นสะพานเหล็กจำลองถ้าเกิดว่าจะไปใช้งานจริงในอนาคตเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะน้องพลอย
ใช่ โครงนี้เป็นไม่ได้ค่ะสามารถใช้ในงานจริงได้
ค่ะ
เพราะว่าเราออกแบบให้มีช่องทางเดินรถเข้าได้ค่ะ
อืมจะเดินรถช่องทางยังไงคะ
มันจะเข้าเข้าทางนี้ได้ค่ะ ถ้าแบบบางมหาลัยเขาจะมีเหล็กคาดตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
มันจะใช้จริงไม่ค่อยได้ค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้คือเราสามารถประยุกต์ใช้งานได้จริง
ใช่ค่ะ
เคยคิดไหมคะว่าสะพานจำลองของเราเนี่ยในอนาคตอยากจะให้ไปเป็นสะพานข้ามแม่น้ำสักที่ที่ไหนสักแห่ง
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ แต่ในอนาคตหวังว่าอาจจะมีโครงสร้างแบบนี้เนี่ยนะคะไปใช้งานจริงได้ทีนี้เวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยอาจารย์สอนในเรื่องของวิศวกรรมโยธาเรียนทฤษฎีกันมา
ครับ ครับ
สิ่งที่ได้จากห้องเรียนมาสู่การปฏิบัติเนี่ยน้องๆได้เรียนรู้อะไรจากการปฏิบัติจริงบ้างน้องพลอย
ก็รู้ว่ามันแตกต่างกันมากเลยค่ะ เพราะว่าค่าในทางทฤษฎีอย่างสมมติโครงทัดใช่ไหมคะ ค่าในทางทฤษฎีแต่ละชิ้นส่วนจะสามารถถ่ายเทแรงกันได้เป็นอย่างสมบูรณ์นะคะแต่วันที่เราปฏิบัติงานจริงเราใช้น็อตเป็นตัวยึดชิ้นส่วนใช่ไหมคะทำให้การถ่ายเทแรงไม่สมบูรณ์เท่าที่เท่าที่เราคำนวณมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่าที่ได้จากทางทฤษฎีกับค่าที่ได้จากการปฏิบัติจริงก็เลยแตกต่างกันมากค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะอืมแต่ว่าสุดท้ายก็คือเราก็ได้นำความรู้ในห้องเรียนเนี่ยมามาใช้
ค่ะ
น้องๆคิดคำนวณกันเองปรึกษากันเองในทีมอาจารย์มีบทบาทช่วยมากน้อยแค่ไหนคะ น้องต่าย
ก็คือว่าอาจารย์ก็ช่วยให้คำแนะนำข้อมูลมากกว่าครับ
ค่ะ
จะเน้นนักศึกษาครับให้ลองคิดเองก่อนครับว่าถ้าคิดไม่ถูกคิดอะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะมาช่วยเสริมครับ
อืมค่ะเดี๋ยวให้น้องๆพามาดู อีกมุมหนึ่งของโครงสร้างสะพานเหล็กจำลองแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นโจทย์ในปีหน้าคงจะต้องกลับมาติดตามอีกนะคะว่าทีมเราจะมีการเตรียมความพร้อมยังไงสำหรับการก่อสร้างสะพานเหล็กแบบนี้นะคะสุดท้ายอยากจะให้น้องพลอยพูดถึงความใฝ่ฝันในอนาคตว่าสิ่งที่เราเลือกเรียนวิศวกรรมโยธาได้ทำกิจกรรมนอกห้องเรียนได้เรียนทฤษฎีมาวางแผนในอนาคตไว้ยังไงบ้าง
ครับผม
ก็อยากไปทำงานด้านวิศวกรรมโยธาที่ ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จอะค่ะก็อยากมีผลงานอะไร
ค่ะ
ไว้ประดับวงตระกูลเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะอยากจะสร้างผลงานจริงๆขึ้นมาค่ะน้องต่ายล่ะคะ
ค่ะ
ครับก็คงเหมือนกันนะครับ
ค่ะไม่แตกต่างกันนะคะเพราะว่าออกมาเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องของโครงสร้างต่างๆอาจจะมีการออกแบบอะไรออกมาหลายๆรูปแบบนะคะทั้งสถาปัตยกรรมแล้วก็สิ่งต่างๆอีกมากมายที่นี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือการทำงานเป็นทีมของน้องๆเองเพราะว่าทีมน้องๆมีตั้งหกคนใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะน้องพลอยตอนช่วงระหว่างทางที่เราทำงานกันมา
ครับผม ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็เหนื่อยอะค่ะมีทะเลาะกันบ้างช่วงแรกๆค่ะแบบคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ตัดสินใจไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยสามารถคุยกันได้แบบบางทีเราท้อเราเหนื่อยอะไรเงี้ยแบบเราก็คุยกันตรงๆเลยก็พูดกันตรงๆก็เพื่อนก็ให้กำลังใจก็ก็ผ่านมาได้ด้วยดีอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็ถือว่ารางวัลหนึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นกำลังใจได้ดีนะคะแต่ว่าสิ่งที่น้องๆได้ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือน้องๆได้เรียนรู้นำทฤษฎีในห้องเรียนมาใช้ปฏิบัติได้จริงรวมถึงได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มได้ออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้มาในอนาคตอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะต้องขอบคุณทั้งสองคนนะคะแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะต้องขอบคุณอาจารย์ทีมงานทุกคนเลยนะคะที่วันนี้นำผลงานที่สร้างสรรค์มาให้เราได้ติดตามค่ะและเดี๋ยวอีกสักครู่ไปพบกับคุณอัครพลและคุณทอแสงรัศมีกันนะคะ